คือมีคนเคยบอกว่าประวัติศาสตร์มักจะซ้ำรอยใช่ไหมคะ แต่พอมาดูเรื่องข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ย เอ่อ มันเหมือนไม่เคยหายไปไหนเลยด้วยซ้ำ
ใช่ครับ เหมือนเป็นเรื่องที่วนกลับมาตลอดเวลา
ใช่ค่ะ แล้วล่าสุดนี้ก็เพิ่งจะกลับมาร้อนระอุอีกครั้งช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา มันก็เลยทำให้หลายคนสงสัยว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วเรื่องนี้มันเป็นมายังไงกันแน่
ครับ เป็นปมที่พันกันยุ่งเหยิงมานานมากจริง ๆ วันนี้เราก็เลยเตรียมข้อมูลมาหลาย ๆ มุมเลยตั้งแต่ คำตัดสินของศาลโลกฉบับเต็ม ๆ เลยนะ ไปจนถึงบทวิเคราะห์ที่มองผ่านแว่นของทฤษฎีการเมืองระหว่างประเทศ
อ๋อ มีพวกรายงานข่าวจากพื้นที่ด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ มีรายงานจากทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็แน่นอนเอกสารที่สำคัญที่สุด
แผนที่
ใช่ครับ แผนที่ที่เป็นเหมือนชนวนของเรื่องราวทั้งหมด
ที่ศาลโลกเขาตัดสินมาจริง ๆ เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมถึงยังมีปัญหาอยู่ แล้วเกมการเมืองที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังมันซับซ้อนขนาดไหน คือพอพูดถึงเรื่องเขาพระวิหารคนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงภาพการปะทะกัน แต่ถ้าจะเข้าใจจริง ๆ เนี่ย เราอาจจะต้องย้อนกลับไปไกลกว่านั้นเยอะเลยนะคะ ต้องกลับไปที่ห้องพิจารณาคดีที่ศาลโลกนู่นเลย เพราะเหมือนว่าเออจุดเริ่มต้นมันอยู่ที่นั่น
ถูกต้องเลยครับ จุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยต้องย้อนกลับไปไกลถึงคำพิพากษาปี สองพันห้าร้อยห้า
ปี สองพันห้าร้อยห้า เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ตอนนั้นศาลตัดสินเอ่อค่อนข้างชัดเจนนะว่าตัวปราสาทพระวิหารเนี่ยเป็นของกัมพูชา
อ๋อ อันนี้คือที่เรารู้ๆกันอยู่
ใช่ แต่แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ปัญหาคือศาลท่านไม่ได้ขีดเส้นให้ชัดๆว่าไอ้พื้นที่รอบๆปราสาทล่ะ
ขีดเส้นว่าอะไรคะ
มันสิ้นสุดตรงไหนกันแน่ มันก็เลยกลายเป็นอืมมันเป็นพื้นที่สีเทาๆอ่ะที่แบบแต่ละฝ่ายก็ตีความเข้าข้างตัวเองมาตลอดหลายสิบปี
เหมือนตัดสินให้บ้านเป็นของคนนึง แต่ไม่ได้บอกว่ารั้วบ้านควรจะอยู่ตรงไหน อย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
แล้วคำตัดสินตีความในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ออกมาทีหลังล่ะคะ อันนี้เข้ามาช่วยทำให้รั้วบ้านที่ว่ามันชัดเจนขึ้นบ้างไหม
ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ นี่คือหัวใจของเรื่องในยุคหลังเลย ศาลบอกว่ากัมพูชามีอธิปไตยเหนือพื้นที่ชะงอนผาทั้งหมดของเขาพระวิหาร
ไม่ใช่แค่ตัวอาคารที่เป็นหิน
ไม่ใช่แค่ตัวอาคารครับ แต่คือชะงอนผาทั้งหมดเลย
คำว่าพื้นที่ชะงอนผาทั้งหมดนี่มันฟังดูเหมือนจะชัดนะคะ แต่ในความเป็นจริงมันเออมันวัดจากอะไรอะคะว่าตรงไหนคือสุดขอบของชะงอนผา
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือศาลฉลาดมากตรงที่เขาไม่ใช้หมุดที่มนุษย์ปัก เขาใช้ภูมิศาสตร์ธรรมชาติเป็นหลักเลย
ภูมิศาสตร์ธรรมชาติ
ใช่ครับ คือบอกว่าด้านใต้ ด้านตะวันออก และตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย มันคือหน้าผาสูงชันที่เห็นชัดๆอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็คือใช้ธรรมชาติเป็นกำแพงไปเลย
เข้าใจแล้วค่ะ คือใช้หน้าผาเป็นกำแพงธรรมชาติไปเลย แล้วด้านเหนือล่ะคะ ที่มันเป็นทางขึ้นจากฝั่งไทยมันไม่ได้เป็นหน้าผา
นั่นแหละครับ คือจุดไคลแม็กซ์สำหรับด้านเหนือศาลบอกว่าให้ยึดตามเส้นบนแผนที่ภาคผนวกหนึ่ง
แผนที่ภาคผนวกหนึ่ง
ครับ ซึ่งเป็นแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนที่ฝรั่งเศสทำไว้ พูดง่ายๆคือศาลชี้ไปที่แผนที่ฉบับนั้นแล้วบอกว่าเส้นนี้แหละคือคำตอบ
ซึ่งเส้นนี้มันก็ไปทำให้แนวเขตที่ไทยเรายึดถือมาตลอด ที่เราเรียกว่าเส้นมติครมที่ล้อมรั้วลวดหนามไว้แคบๆ รอบตัวปราสาท กลายเป็นว่ามันไม่ถูกต้องตามคำตัดสินของศาลไปเลยสิคะ
ใช่ครับศาลใช้คำว่าแนวเขตของไทยนั้นแคบเกินไป
อือหือ
แต่ในขณะเดียวกันนะครับศาลก็ไม่ได้ให้ทุกอย่างที่กัมพูชาขอเหมือนกัน
อ๋อเหรอคะ
ครับ คือกัมพูชาพยายามจะอ้างรวมไปถึงเนินเขาที่ชื่อพนมทรัพย์ที่อยู่ไกลออกไปอีก แต่ศาลก็ขีดเส้นชัดเจนว่าไม่รวมคำตัดสินนี้ครอบคลุมแค่พื้นที่ชะง่อนผาเท่านั้น
เราว่าศาลพยายามหาจุดกึ่งกลางที่ยุติธรรมที่สุดตามหลักฐานที่มีแล้วนะคะ แต่ก็น่าแปลกนะคะ ในเมื่อองค์กรตุลาการสูงสุดของโลก ชี้ขาดมาค่อนข้างชัดเจนขนาดนี้ เอ๊ะ แล้วทำไมเสียงปืนที่ชายแดนมันถึงยังดังอยู่เลย
นั่นแหละครับ คือคำถามสำคัญเลย เพราะมันพาเราออกจากโลกของกฎหมาย ไปสู่โลกของอำนาจและยุทธศาสตร์แทน
น่าสนใจมากค่ะ ซึ่งก็มีบทวิเคราะห์ของคุณลักจันศึกที่พยายามจะอธิบายปรากฏการณ์นี้ด้วยทฤษฎีที่ชื่อว่า สัจจนิยมเชิงรุก หรือ offensive realism แค่ชื่อก็ฟังดูน่ากลัวแล้วค่ะ มันคืออะไรคะทฤษฎีนี้
ครับ ถ้าจะให้อธิบายแบบเห็นภาพง่ายๆนะครับ ทฤษฎีนี้มองโลกว่าเหมือนสนามเด็กเล่นที่ไม่มีครูคอยคุม
ค่ะ
เด็กที่ตัวโตและแข็งแรงกว่า ซึ่งก็คือประเทศที่แข็งแกร่งกว่าในภูมิภาค ก็จะพยายามสร้างอิทธิพล ครอบครองของเล่นให้ได้มากที่สุด
อือหือ
ไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นเด็กเกเรโดยสันดานนะ แต่เพราะเขารู้ว่าถ้าไม่ทำเดี๋ยวเด็กคนอื่นก็จะมาแย่งของเล่นของเขาไป
อ๋อ
มันคือการป้องกันตัวด้วยการรุกไปข้างหน้าครับ
ฟังดูเป็นทฤษฎีที่มองโลกในแง่ร้ายมากๆเลยนะคะ เหมือนกับว่าทุกประเทศจ้องจะเอาเปรียบกันตลอดเวลา แต่บางคนอาจจะแย้งได้ไหมคะว่าการกระทำของไทยอาจจะมาจากความรู้สึกชาตินิยมจริงๆ หรือความเชื่อว่าดินแดนนั้นเป็นของเราไม่ใช่แค่การคำนวณทางยุทธศาสตร์แบบเย็นชา
เป็นข้อโต้แย้งที่ดีมากครับ และแน่นอนว่าความรู้สึกชาตินิยม มีส่วนอย่างมหาศาลในการขับเคลื่อนเรื่องนี้ แต่ในมุมมองของทฤษฎีสัจจนิยมเชิงรุกเนี่ย เขาจะบอกว่าความรู้สึกชาตินิยมนั้นเอง ก็เป็นเครื่องมือ
เครื่องมือ
ใช่ครับ เป็นเครื่องมือที่รัฐใช้เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการแสวงหาอำนาจของตัวเอง พอมาดูการกระทำที่เป็นรูปธรรม มันก็เข้าเค้ากับทฤษฎีนี้อย่างน่าทึ่งเลย
เขาเขาอย่างไรบ้างคะ
อย่างแรกที่ชัดที่สุดเลยคือ การสร้างแผนที่ทางเลือกครับ
อืม
ทำไมกองทัพไทยถึงยังคงยึดถือแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อ ห้าหมื่น ของตัวเองอย่างเหนียวแน่น ทั้งทั้งที่ศาลโลกอ้างอิงแผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อ สองแสน หรือแผนที่ภาคผนวกหนึ่งมาตลอด
นั่นสิคะ
ตัสโค เพื่อให้ตัวเองมีอำนาจต่อรอง ไม่ยอมให้ความจริงถูกผูกขาดด้วยแผนที่แค่ฉบับเดียว
เหมือนกับบอกว่า ถึงศาลจะว่าอย่างนั้น แต่ในพื้นที่เรายึดแนวนี้ อะไรทำนองนั้น
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็มีอย่างอื่นอีก
ค่ะ
เรื่องที่สองคือ การใช้ข้อมูลบิดเบือน หรือสงครามข่าวสาร บทวิเคราะห์ชี้ไปที่การกล่าวหาฝ่ายตรงข้ามต่างๆ ซึ่งเราเห็นภาพชัดเจนจากข้อมูลของ The Active ที่เขารวบรวมข่าวปลอมในช่วงที่สถานการณ์ตึงเครียด
เช่นข่าวอะไรบ้างคะ
เช่น ทหารไทยตัดศีรษะทหารกัมพูชา หรือไทยยึดคืนเขาพระวิหารได้แล้ว
โอ้โห
ข่าวพวกนี้มีเป้าหมายชัดเจน คือลดทอนความน่าเชื่อถือของอีกฝ่าย และปลุกเร้าอารมณ์คนในชาติของตัวเองให้เป็นหนึ่งเดียวกัน
และสุดท้ายที่ดูจะตรงไปตรงมาที่สุด ก็คือการไม่ทำตามคำตัดสินของศาลโลกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ คือการเพิกเฉยต่อกฎหมายระหว่างประเทศ ในแง่นี้ไม่ใช่ความดื้อรั้น แต่เป็นการคำนวณแล้วว่าผลประโยชน์ที่จับต้องได้จากการควบคุมพื้นที่ มันมีน้ำหนักมากกว่าต้นทุนด้านชื่อเสียง
เพราะว่าเอาเข้าจริง
เพราะเอาเข้าจริง กลไกการบังคับคดีของศาลโลกมันแทบจะไม่มีเลยครับ มันขึ้นอยู่กับความร่วมมือของรัฐเป็นหลัก
โห พอฟังแบบนี้แล้วมันทำให้เห็นภาพเลยว่า ความขัดแย้งเนี่ยมันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องประวัติศาสตร์หรือแผนที่ไปไกลมาก มันคือเกมแห่งอำนาจที่ทุกฝ่ายพยายามจะชิงความได้เปรียบให้ได้มากที่สุด แล้วจากเกมในทางทฤษฎี พอมันมาเกิดเป็นการปะทะจริงในพื้นที่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์มันรุนแรงขนาดไหนคะ
รุนแรงมากครับ จากรายงานข่าวหลายชิ้นสรุปได้ว่ามีการปะทะใหญ่ๆสองระลอก ในเดือนกรกฎาคมและก็ธันวาคม
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ปืนเล็กนะครับ แต่มีการใช้อาวุธหนักอย่างจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด
โห
ไปจนถึงเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ผลกระทบมันน่าเศร้ามาก คือมีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บทั้งสองฝ่าย และก็มีประชาชนต้องอพยพหนีตายออกจากบ้านเรือนนับแสนคน
แล้วพอเกิดเหตุการณ์รุนแรงขนาดนี้ มันเป็นไปได้อย่างไรคะที่เรื่องเล่าของทั้งสองฝั่งจะออกมาต่างกันราวกับหนังคนละม้วนเลย
มันคือภาพสะท้อนของสงครามข่าวสารที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่เลยครับ เราลองมาฟังเรื่องเล่าจากทั้งสองฝั่งดูนะฮะ
ได้เลยค่ะ
เริ่มจากฝั่งกัมพูชา เขาทำรายงานส่งตรงถึงยูเนสโกเลย บอกว่าปราสาทพระวิหารได้รับความเสียหายอย่างหนักจากการโจมตีของไทย ทั้งปืนใหญ่ โดรน เครื่องบินรบ เขานับมาเลยว่ามีจุดเสียหายถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง จุด และก็เรียกร้องให้ประชาคมโลกเข้ามาช่วยปกป้อง
เป็นการเดินเกมการทูตที่ฉลาดมากคือดึงองค์กรระดับโลกเข้ามาเป็นผู้เล่นด้วย แล้วฝั่งไทยเราตอบโต้เรื่องนี้ว่าอย่างไรคะ
ทางโฆษกกองทัพบกของไทยก็ออกมาปฏิเสธทันทีครับ ยืนยันว่าเราไม่ได้รุกรานใคร เป็นการป้องกันตัวเองในเขตแดนของเรา แต่ประเด็นที่น่าสนใจมากที่ฝ่ายไทยยกขึ้นมาสู้คือ
คืออะไรคะ
คือการกล่าวหาว่าฝ่ายกัมพูชา ใช้โบราณสถานเป็นที่ตั้งทางการทหาร
อ๋อ
ซึ่งตามอนุสัญญาระหว่างประเทศ ถ้าทำแบบนั้นจริง สถานะการเป็นพื้นที่คุ้มครองของมรดกโลกนั้นจะสิ้นสุดลงทันที
เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของตัวเอง
ถูกต้องครับ นี่คือสงครามข้อมูลข่าวสารในยุคปัจจุบัน มันไม่ได้รบกันแค่ที่ชายแดน แต่รบกันบนหน้าสื่อ ในโซเชียลมีเดีย ในเวทีการทูต ซึ่งเป้าหมายก็เพื่อช่วงชิงการสนับสนุนจากทั้งคนในชาติ และประชาคมโลก
ทีนี้ลองถอยออกมามองภาพที่ใหญ่กว่านี้อีกสักนิดนะคะ บทวิเคราะห์จาก The Motive บอกว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของไทยกับกัมพูชาสองประเทศ แต่เป็นบททดสอบทางยุทธศาสตร์ที่มีผู้เล่นระดับโลกเข้ามาเอี่ยวด้วย
ใช่ครับ ความขัดแย้งนี้เป็นเหมือนกระดานหมากรุก ที่มีผู้เล่นตัวใหญ่ ๆ ยืนคุมเกมอยู่เบื้องหลัง อย่างน้อย สาม รายเลย
ใครบ้างคะ
รายแรกที่ชัดเจนที่สุดคือจีนครับ ซึ่งเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดกับกัมพูชามาก สนับสนุนทุกอย่างทั้งการทหารเศรษฐกิจผ่านโครงการ บี อาร์ ไอ แล้วก็การทูตทำให้กัมพูชาเป็นเหมือนฐานที่มั่นสำคัญของจีนในอาเซียน
แปลว่ากัมพูชาก็มีพี่ใหญ่คอยหนุนหลังอยู่ แล้วฝั่งไทยล่ะคะ เราก็มีพันธมิตรเก่าแก่อย่างสหรัฐอเมริกาไม่ใช่หรอ
ถูกต้องครับ สหรัฐอเมริกาคือผู้เล่นรายที่สอง เราเป็นพันธมิตรหลักนอกนาโต้ของเขา ในช่วงที่สถานการณ์ตึงเครียด มีรายงานว่าประธานาธิบดีทรัมป์ถึงกับต้องโทรศัพท์สายตรงหาผู้นำทั้งสองประเทศ
จริงเหรอคะ
ครับ ให้หยุดยิงแล้วก็ขู่ว่าจะใช้มาตรการทางเศรษฐกิจ แต่ความสัมพันธ์ของเรากับสหรัฐในช่วงหลังก็มีความซับซ้อน เพราะนโยบาย America First ของเขา และการที่เราเองก็ต้องพยายามรักษาสมดุลกับจีนที่นับวันอิทธิพลจะยิ่งมากขึ้น
เหมือนเรากำลังเดินอยู่บนเส้นลวดที่ขึงอยู่ระหว่างสองยักษ์ใหญ่เลยนะคะ แล้วผู้เล่นรายที่สามคือใครคะ
คือรัสเซียครับ รัสเซียวางตัวต่างออกไปหน่อย คือรักษาความสัมพันธ์ที่ดีแบบไม่มีเงื่อนไข กับทุกฝ่ายทั้งไทยและกัมพูชา
อ๋อ
โดยเฉพาะเรื่องการค้าอาวุธและพลังงาน ในเกมนี้รัสเซียจึงเป็นเหมือนทางเลือกที่ สาม ที่น่าสนใจสำหรับประเทศในภูมิภาคนี้ที่ไม่ต้องการจะเลือกข้างระหว่างจีนกับสหรัฐอย่างชัดเจน
พอมีมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องซับซ้อนขนาดนี้ มันส่งผลกระทบต่อบทบาทขององค์กรอย่างอาเซียนโดยตรงเลยไหมคะ
กระทบเต็มๆเลยครับ และทำให้อาเซียนตกอยู่ในภาวะที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก
ยังไงคะ
คือหลักการสำคัญของอาเซียนอย่างการไม่แทรกแซงกิจการภายใน และการยึดถือฉันทามติที่เคยเป็นจุดแข็ง กลับกลายเป็นจุดอ่อนที่ทำให้ขยับตัวลำบาก
เพราะว่า
เพราะพอมีสมาชิกแตกกันเป็นฝักเป็นฝ่ายตามขั้วมหาอำนาจ การจะหาฉันทามติมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
แต่อย่างน้อยก็ยังเห็นความพยายามอยู่บ้างใช่ไหมคะ อย่างที่ประธานอาเซียนออกมาเรียกร้องให้หยุดยิง
ใช่ครับ มีความพยายามอยู่ อย่างตอนนั้นที่นายกอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียน ออกมาเรียกร้องให้ยุติความรุนแรงและก็เสนอตัวเป็นคนกลางทันที ซึ่งก็ถือเป็นสัญญาณที่ดี แต่คำถามใหญ่ที่ยังไม่มีใครตอบได้ก็คือ อาเซียนจะสามารถเป็นผู้ไกล่เกลี่ยที่มีประสิทธิภาพได้จริงหรือ หรือสุดท้ายก็จะถูกอิทธิพลของมหาอำนาจภายนอก และความแตกแยกภายในทำให้เป็นอัมพาตไปเหมือนเดิม
พอคุยกันมาทั้งหมดนี้ มันเหมือนเราได้เดินทางจากห้องพิจารณาคดีที่กรุงเฮกในปี สองพันห้าร้อยห้า มาจนถึงกระดานหมากรุกการเมืองโลกระหว่างมหาอำนาจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลยนะคะ ภาพที่เห็นคือแม้จะมีคำตัดสินทางกฎหมาย แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงมันเต็มไปด้วยการยึดถือแผนที่คนละฉบับ ข่าวปลอม และเงาของมหาอำนาจที่อยู่เบื้องหลัง
คือถ้าจะให้สรุปในประโยคเดียวนะครับ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่ากฎหมายกับอำนาจมันเป็นคนละเรื่องกันเลย
อืม
ศาลโลกขีดเส้นบนกระดาษที่กรุงเฮก แต่เส้นที่สำคัญจริง ๆ คือเส้นที่ทหารขีดด้วยรองเท้าบูทบนพื้นดินที่ชายแดน ซึ่งถูกหนุนหลังโดยมหาอำนาจอีกที ความจริงทางกฎหมายจากศาลอาจดูห่างไกลจากความเป็นจริงเชิงยุทธศาสตร์ของรัฐ ที่ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดและขยายอิทธิพลของตัวเอง
สุดท้ายนี้มีประเด็นอะไรที่อยากจะฝากไว้ให้ได้ขบคิดกันต่อไหมคะ
มีประเด็นหนึ่งที่ผมว่ามันน่าเศร้าและน่าคิดมากครับ ในตอนท้ายของคำตัดสินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ศาลโลกได้ย้ำว่าปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกของยูเนสโก และเรียกร้องให้ทั้งสองประเทศร่วมมือกันปกป้องมรดกชิ้นนี้เพื่อมนุษยชาติ
ค่ะ
แต่พอมาดูสถานการณ์ล่าสุดที่มีการกล่าวหากันไปมาว่า อีกฝ่ายใช้โบราณสถานเป็นฐานทหาร จนเกิดความเสียหายจากอาวุธหนัก
อืม
คำถามสุดท้ายที่อยากฝากไว้ก็คือ เมื่อมรดกทางวัฒนธรรมที่ควรจะเป็นของร่วมกันนั้น ได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของลัทธิชาตินิยม และเป็นที่ตั้งทางยุทธศาสตร์การทหารไปแล้ว มรดกนั้นจะยังสามารถได้รับการปกป้องอย่างแท้จริงได้อีกหรือไม่ และใครคือผู้ที่ต้องรับผิดชอบ ในเมื่อรัฐที่ได้รับมอบหมายให้ดูแล กลับกลายเป็นคู่ขัดแย้งที่สู้รบกันเอง